สาวแซบแต่ไม่แซบใจ 10 ลักษณะสาวที่หนุ่มๆ หลง แต่ไม่คิดจริงจัง หลายคนคงเคยสงสัยว่าทำไมบางครั้งผู้ชายถึงชื่นชอบผู้หญิงบางคนมาก แต่กลับไม่คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้จริงจัง วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกับ 10 ลักษณะของสาวๆ ที่มักจะดึงดูดความสนใจจากหนุ่มๆ แต่กลับไม่ได้รับการพิจารณาเป็นคู่ชีวิต 1. สาว party girl เริงร่าเฮฮา ชอบออกงานสังคมตลอดเวลา มีเพื่อนชายล้อมรอบจำนวนมาก ใช้ชีวิตกลางคืนบ่อยครั้ง ไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัว ผู้ชายอาจรู้สึกสนุกที่ได้อยู่ด้วย แต่ก็กังวลเรื่องความมั่นคงในอนาคต 2. นางฟ้าโซเชียลติดโลกออนไลน์ อัปเดตชีวิตทุกวินาทีลงโซเชียล ชอบถ่ายรูปตัวเองในทุกโอกาส ต้องการความสนใจจากคนรอบข้างตลอดเวลา วัดคุณค่าชีวิตจากยอดไลค์และคอมเมนต์ ความเป็นส่วนตัวที่น้อยเกินไป อาจทำให้ผู้ชายรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ 3. สาวมั่นเกินร้อยไม่ต้องการใคร ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูง พึ่งพาตัวเองได้ทุกด้าน มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ไม่เคยยอมอ่อนข้อให้ใคร แม้จะน่าชื่นชม แต่ผู้ชายอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีบทบาทในชีวิตเธอ 4. สาวเจ้าเสน่ห์ รักสนุกเกินเหตุ ชอบหยอกล้อเล่นกับทุกคน มีเสน่ห์ดึงดูดใจแบบธรรมชาติ ชอบแต่งตัวโดดเด่น มักส่งสัญญาณคลุมเครือกับผู้ชายหลายคน ความไม่ชัดเจนในการวางตัว อาจทำให้ผู้ชายขาดความมั่นใจในความจริงใจ 5. สาวบ้างานชีวิตคือออฟฟิศ ทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่ ไม่มีเวลาให้ความสัมพันธ์ เป้าหมายชีวิตคือความสำเร็จในอาชีพ มักเลื่อนนัดหรือยกเลิกกระทันหัน แม้จะน่านับถือ แต่ผู้ชายอาจกังวลว่าจะไม่ได้รับความใส่ใจที่เพียงพอ 6. สาวเรียกร้องต้องการแต่รับ คาดหวังของขวัญและความสุขจากคนรอบข้าง ไม่เคยคิดจะให้อะไรตอบแทน ชอบเปรียบเทียบกับคู่รักของเพื่อน มักบ่นว่าไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ พฤติกรรมเอาแต่ใจ อาจทำให้ผู้ชายรู้สึกเหนื่อยล้าในระยะยาว 7. สาวไฮโซชีวิตหรูเกินจริง ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ให้ความสำคัญกับวัตถุนิยม ชอบอวดความมั่งมี มักดูถูกคนที่มีฐานะต่ำกว่า ค่านิยมที่แตกต่างอาจทำให้ยากต่อการใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคต 8. สาวดราม่าชีวิตคือละคร มักสร้างเรื่องราวให้ตัวเองเป็นเหยื่อ ชอบนำปัญหาส่วนตัวมาเผยแพร่ อารมณ์แปรปรวนง่าย ชอบสร้างความสนใจด้วยเรื่องวุ่นวาย ความไม่มั่นคงทางอารมณ์อาจทำให้ผู้ชายรู้สึกเหนื่อยใจ 9. สาว perfect ชอบความสมบูรณ์แบบ ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ควบคุมทุกรายละเอียดในชีวิต ไม่ยอมรับความผิดพลาด คาดหวังความสมบูรณ์แบบจากคนรอบข้าง ความเครียดจากการต้องทำตามมาตรฐานสูงอาจทำให้ความสัมพันธ์อึดอัด 10. สาวอดีตติดอยู่กับความหลัง พูดถึงแฟนเก่าบ่อยครั้ง เปรียบเทียบคนปัจจุบันกับอดีต ยังคงเก็บของที่ระลึกจากความรักเก่า ไม่สามารถก้าวข้ามความสัมพันธ์ในอดีต การไม่สามารถปล่อยวางอดีตอาจทำให้ผู้ชายรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ ลักษณะเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่ดีหรือไม่เหมาะสมที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่เป็นเพียงปัจจัยที่อาจทำให้ผู้ชายลังเลที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาว การปรับปรุงและพัฒนาตนเองอย่างสมดุลรวมถึงการเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ที่สำคัญที่สุด การเป็นตัวของตัวเองและมีความจริงใจยังคงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน แม้ว่าคุณอาจมีลักษณะบางอย่างที่กล่าวมาข้างต้น แต่หากคุณพร้อมที่จะพัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม